อาสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผม BigGamer ตอนนี้เราอยู่ใน Blox Fruits กันแล้วนะครับผมไม่ได้เข้ามานานนะฮะ มาดูซิตอนนี้เราอยู่ไหน เวลหนึ่งสองสี่เก้าศูนย์อยู่เลยครับผมเขา รีเวลเยอะๆแล้ว ตอนนี้เราอยู่โลกหนึ่งนะ ยังเล่นเป็นอยู่ไหมเนี่ย ไหน อัพ quest หน่อย อัพ quest นะครับ เอ่อคลิกเออคลิกลืมไปเลยเนี่ย ขอ Warden ก่อนแล้วกันเนาะ อยู่ไหน Warden อยู่ไหน กดอะไรนะกด J ป่ะอ่าโอเคกด J ครับ เธอชื่ออะไรอ่ะเฮ้ยที่ชิป Warden ไม่ใช่ มา มา Warden Warden ไหมเนี่ยอ่า Warden ครับผมโดนเข้าไปดิ เล่นยังไงเล่นยังไงจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้ครับจำไม่ได้ครับ X โอเค โอ้พันที่น้อยจัง เดี๋ยวนะ เราสายอะไรอ่ะ ขอดูก่อน สวอตหนึ่งโถ่เอ้ยเราสายหมัดมา หมัดดำยังยืด สองสามสี่ห้าเรียบร้อยครับผม รับ quest ก่อน ลืมไปลืมไปเลย ลืมไปทุกอย่างนะครับไม่ได้เล่นนานนะฮะ quest ยังไม่ได้ทำเลยคิดดูดิ เฮ้ยวีโอขึ้นมาได้ไง อ่าเชฟ Warden นะ confirm ครับ อ่าโอเคมีใครอยู่ไหมไม่มีฮะ โดฟามิงโก้ไม่อยู่แล้วมาน้อง มาหาพี่ตรงนี้ครับ โดดเข้าไปดิ ตายไหมไม่ตายนะต่อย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 เรียบร้อยครับแค่ต่อยเฉยๆมันยังไม่ใช้ skill เลยนะ โถ่เอ้ย แค่เนี้ยโดดขึ้นไปครับโดดขึ้นไปโดดขึ้นไป เก็บของมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ภาพยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ โอ้นี่เหรอ third sea ฮะ อันนี้ sea แรกนะ ไปฮะ portal นะ sea เอาไปไหนดี Desert มีบอสไหม Fortune jungle อ่ามาตีบอส jungle กันครับ มีแน่นอนฮะ มีคนไหมเช็คเอ้ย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  ใคร อ๋อเขายิงกันเขายิงนี่อยู่ประตู อ่าช่วยช่วย ช่วย ไปไหนล่ะ แตกไหมอ่ะ มาดิตีเลยตีเลยตีเลย ตี โอเค แจ๋วครับไปช่วยเฉยๆครับไม่มีอะไรฮะ ตีลิงครับ เราไปล่าบอสกันดีกว่า ไหนไหนรับ quest รับ quest เราจะไปล่าบอสกันบอสที่โหดที่สุดนะครับของเกาะนี้ก็คือ Gorilla King ไป อยู่ไหนเนี่ยอยู่ที่เดิมป่ะ อ่าอยู่นู่นครับไปครับล่าบอสกัน เจอบอสแล้วล่าบอสครับผม ทีนึงเรียบร้อยครับล่าบอสฮ่าฮ่าฮ่า โยโฮเราพร้อมกันไปตั้งนานแล้วมาน้องลิง น้องลิงทั้งหลาย บอสเจ้าตุเย่ไปแล้ว เจอเราเข้าไปฮะ หลบอ้าวยังไม่ทันหลบเลยจะหลบซะหน่อยเก็บ skill นิดนึงฮะ ได้สองพันยังไม่รู้เนี่ย มา หลบจิ๊ดจุกจุกจุกได้จุกจุกจุก จุกครับจุกครับจุกครับว้าวจุกจุกไปจุกจุก จุกโอเคโอเค จุกอีกจุกอีกต่อยที่หนึ่งโอเคชาร์จครับ จุกหนึ่งที่ต่อยหนึ่งที่โอ้ยหมดเรียบร้อยฮะหมดเลยเจ ไปต่อไปดีกว่าเฮ้ย กดผิด มาฮะไปสโนว์ดีกว่าไหมสโนว์ง่ายอยู่นะหรือไป มารีนดี ไปเกาะ อ่ะมิดทาวกันดีกว่า ใกล้ๆฮะตายยัง ตายไปแล้ว มีคนล่าไปแล้วเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปต่อครับไปหาบาร์กี้ดีกว่าคิดถึงบาร์กี้ฮะ คุณบาร์กี้ คุณอยู่ไหน คุณเป็นสีจักรพรรดินะนี่ มิดทาวเอ้ามิดทาววันนี้นี่ ก็ต้องเป็น กูดาวนานด้วย อ่ะขอวิ่งรอบก่อน ไหนนะมีอะไรไหมผลไม้มีไหมผลไม้มี drop ลงไหม ไม่มีนะ เวอร์วัตครับ ว้าไปฮะ ไพเรตวิลเลจนะฮะมาแล้วฮะคุณมาร์กี้ผมมาคุณแล้ว ถึงคุณจะเป็น สี่จักรพรรดิไปแล้วก็เถอะ ต่อยทีนึงเรียบร้อยไอ้พวกนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาลือปืนความหลังกันดีกว่า มา เก็บยากกันเหลือเกินนะพวกแกเนี่ย โดนไปซะ โดนไปซะอ่ะโอเค โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย วิ่งขึ้นไปครับ วิ่งขึ้นไปบักกี้อยู่นี่ไหมอยู่ครับผมมาโดนไปดิทีเดียว โอ้นี่พวกข้างหลังนี่อีกมาโดนไปซะเก็บยากกันเหลือเกินใช่ไหมลูกช่วงแรกๆเนี่ย นี่นี่พวกแกทำให้เราติดลมอยู่หลายวันโจยซะ อ้าวไปไหนอยู่นี่อีกตัวนึง โอเค warp เลยฮะ เบื่อแล้ว Ocean เรียบร้อยไปแล้วเนาะ Snow Jungle Marine ครับผม อยู่นี่ ไหน อยู่ไหน พลเรือ พลเรือเอกพลเรือโทไม่รู้อ่ะขอซัดหน่อยฮะคิดถึงครับคิดถึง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 โหสามหมัดเรียบร้อยครับแตก โอ้คิดถึงพวกคุณจริงๆเลยไม่เล่นมานานแล้วทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะ เหลือ บอสอีกตัวอยู่ไหนนะ ไม่รู้จะหาหนวดขาวจากไหนนะไป ไปต่อครับสโนวี่นะ เก็บกองกันนะครับตังค์ไม่พอใช้ฮะตังค์มันเหลือสิบสามล้าน ขึ้นมา พวกนี้ก็ เหมือนกันนะคิดถึงนะฝากความคิดถึงไปฮะเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เรียบร้อยเหมือนกันมา มา มาดิ อะไรอ่ะ อ๋อ อยากโดนติ อยากโดนนะนุ๊ก อ๋อไม่อยากโดนนะครับเรียบร้อยไปเลยครับ สองที เรียบร้อยไปต่อไปต่อ ให้หายคิดถึงนะ Snow Starter Island เอ้ย จุดเกิดนี่ว่าเราก็ลืมไป starter ไม่เป็นไรมาให้หายคิดถึงนิดนึงนะน้องน้องโดนบิเจ น้องต้องเจอดาบครับ โอ้โหเหมือนเหมือน อดีตเลยเหมือนอดีตเลยครับพันสี่สิบห้าครับ เริ่มต้นด้วยกันไม่ดีเท่าไหร่ฮะ ฟันเข้าไปฟันเข้าไป ฟันเข้าไปโดนเยอะอยู่นะ โอเค ไปต่อฮะ มารีนไปแล้ว มารีนมารีน Underwater ครับ มา พี่หลามคิดถึงเหลือเกินครับผมโดนไปเด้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  อ่าตายยาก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 มาอึดดีแท้ อึดอึดอึด โอเคเรียบร้อยครับผม ไปไหนต่อดี เอ่อ Upper Sky ครับ มีอะไรไหมนี่มีครับ มา ต้องโดนอย่างนี้ต้องโดน ราชาสายฟ้า โอเนลนะ อ้าวเอ็ก ไปไหนละ ลุงไปไหนละโดนไปเด้โดนไปเด้คิดถึงครับคิดถึง ในการ์ตูนไม่มาในการ์ตูนยังไม่มานะฮะ โอเคแล้วก็ว้าไปที่ volcano นะ โอเคมาแล้วฮะ ไปหาบอสกันดีกว่านี่อยู่ในนี้ครับ ไหน นายใช่ไหมค่าเอสอ่ะนายใช่ไหมนี่เอาคืนไป เรียบร้อยครับผม พวกนี้ยังคิดถึงเหมือนกันนะคิดถึงทุกทีคิดถึงทุกคนเลย แต่ว่าทางออกอยู่ไหนเท่านั้นแหละ อ่าทางออกอยู่นี่ครับ คิดถึงคิดถึงทุกคนเลยฝากความคิดถึงครับ แต่ละคนนี่เก็บนานเหลือเกิน กว่าเราจะผ่านไปได้นะ วันนี้มาย้อมแมวครับย้อมใจ อ่าโอเคฝากเก็บความคิดถึงครับทุกคนแล้วนี่เอาคืนไปอีก เรียบร้อยฮะ เหลือไหนอีก Desert Colosseum Desert นะ มีอะไรไหมไปฝากความคิดถึงเฉยๆฮะ มาผมคิดถึงพวกคุณเหลือเกินนะมาโดนไปดิโดนไปฝากมาฝากหน่อย ฝากความคิดถึงนิดนึงนะ ไปตรงนู้น อีกอันนึงนะฮะเป็นแวมไพร์ใช่ไหม โดนไม่ได้โดนไม่ได้ โดนไม่ได้ official ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะโดนไปดิเรียบร้อย หายคิดถึงแล้วเกาะนี้ เกาะท้องฟ้าบ้างดีกว่ามั้ง เรียกอะไรนะ อ่า กายครับผมมา คิดถึงคิดถึงคิดถึงพวกเธอมาก ช่วงนี้ที่เจอกับ เอฟ ซี หลายๆคนนะฮะเกาะนี้ มา โดนไปดิ โดนไปซะเพื่อความคิดถึงนะฮะ พี่กีก็กลับมาเล่นด้วยเหมือนกันเหรอ เออเออโอเค ขึ้นชั้นต่อไปฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย คิดถึงกันเหลือเกินนะฮะไปฮะ คืออยากนิดหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบร่วง ขึ้นไปขึ้นไป เกาะนู้นน่ะ ล่วงล่วงล่วงอ้าล่วง แอบ เอ๊ ทำกันอย่างนี้ อึ๊บอึ๊บ โดดอึ๊บไม่ถึงอะ โดดไป โอเคถึงตรงนี้แล้ว อ้าวปักก็ไม่ถึงยังไม่เจอกันเลยชั้นนี้มา สองครั้งสองหมัดเท่านั้น โดดไปดีโดดไปดี <laughs> โอเคครับผม คลิปนี้ เดี๋ยวขอตัวไว้เท่านี้นะ กับการคิดถึงกับ Blox Fruits ของเรานะฮะ เดี๋ยวเราไปเก็บเลเวลเพิ่มกันทีหลังนะตอนนี้ไว้ก่อนไว้ก่อนอย่าคุยอยู่ ทำไมเป็นคนอย่างนี้กันไม่เอาไม่เอาฮะ อ้าวค้างไว้เลย หันมาได้ไหมหันมาได้ไหมหันมาไม่ได้แล้วด้วย โอ้พระเจ้า บักไปแล้ว อ่ะโอเค ไปเอาโอเคกลับมาละ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยใครอยากให้เล่น Blox Fruits ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเฮ้ยพี่มาเล่น Blox Fruits กันนะเดี๋ยวเราไปแจมกันครับเดี๋ยว live stream แจมกันนะยังไงพี่คิดเนี่ยมาเล่นด้วยกันนะฮะ นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า